What it is, ho, what's up? Every good girl needs a little thug.
จากการที่พวกเราได้ปรึกษากัน พบว่าปัญหาของสมาชิกภายในกลุ่ม คือการใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือยไปกับการกินค่ะ ในปัจจุบัน การบริโภคอาหารเป็นส่วนสำคัญในชีวิตประจำวัน แต่หลายครั้งพฤติกรรมการบริโภคอาหารนำไปสู่การใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น และก่อให้เกิดการสูญเสียทรัพยากรโดยเปล่าประโยชน์ ทั้งนี้การใช้จ่ายเกินความจำเป็นในด้านอาหาร ยังส่งผลกระทบต่อสภาพคล่องทางการเงินของบุคคลและครอบครัว และยังเป็นสาเหตุของการสูญเสียอาหารที่ยังสามารถนำไปใช้ได้ ซึ่งสอดคล้องกับปัญหาการสูญเสียอาหารที่เพิ่มมากขึ้นในระดับสากล ซึ่งการกินอย่างมีสติและไม่ฟุ่มเฟือย จึงเป็นเรื่องสำคัญที่ควรได้รับการตระหนักรู้ เพื่อให้ผู้คนสามารถจัดการกับการบริโภคของตนเองได้อย่างเหมาะสม มีประสิทธิภาพ และส่งผลดีต่อทั้งสุขภาพกายและการเงินของตนเอง โครงงานกินอย่างไรไม่ฟุ่มเฟือย จึงเกิดขึ้นเพื่อส่งเสริมให้ผู้คนมีความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับวิธีการเลือกซื้อ และการบริโภคอาหารอย่างประหยัดและมีประสิทธิภาพ รวมถึงการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินให้สอดคล้องกับการดำรงชีวิตที่ยั่งยืน และคุ้มค่า ทั้งในด้านการเงินและทรัพยากรค่ะ ดังนั้นนะคะ เราจึงจัดทำโครงงานนี้ขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์ในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกิน เพื่อที่เราจะได้ลดค่าใช้จ่ายค่ะ และแผนการดำเนินงานของเรามีขั้นตอนดังต่อไปนี้ หนึ่ง สมาชิกในกลุ่มประชุม และวางแผนการทำโครงงานร่วมกัน สอง นำหัวข้อโครงงานที่ได้จากการประชุม นำเสนออาจารย์ที่ปรึกษา สาม ดำเนินกิจกรรมการทำบัญชีรายรับรายจ่ายที่เกี่ยวกับการกิน และกิจกรรมการแชร์อาหารร่วมกับเพื่อน ซึ่งเราจะแบ่งเป็นสองสัปดาห์ดังนี้ สัปดาห์ที่หนึ่ง ทำบัญชีรายรับรายจ่ายของตนเองตามปกติในแต่ละวัน สัปดาห์ที่สอง ทำบัญชีรายรับรายจ่ายของตนเอง โดยมีการแชร์อาหารกับเพื่อนร่วมด้วย จากการศึกษาโครงงานเรื่องกินอย่างไรไม่ฟุ่มเฟือย พบว่าก่อนทำกิจกรรมและหลังทำกิจกรรม สามารถเห็นได้ถึงการเปลี่ยนแปลงว่ามีการใช้จ่ายที่ลดลง และกลุ่มของพวกเราได้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการรับประทานอาหารเพื่อลดค่าใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือย ทำให้กลุ่มของพวกเราเห็นถึงประโยชน์ของการทำกิจกรรมในครั้งนี้ และเห็นได้จากการเปรียบเทียบผลลัพธ์จากก่อนทำกิจกรรมและหลังทำกิจกรรม ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง ลดค่าใช้จ่ายด้านอาหาร สอง มีความรู้ในการเลือกอาหารที่มีคุณค่าและราคาที่เหมาะสม สาม มีความรู้ในการจัดการเงินส่วนบุคคล เขตของโครงงานกินอย่างไรไม่ฟุ่มเฟือย ระยะเวลาเริ่มตั้งแต่วันที่ สามสิบ กันยายน ถึง สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอบเขตด้านสถานที่ วิทยาลัยพยาบาล บรมราชชนนี อุดรธานี ตำบลหนองไผ่ อำเภอเมืองอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี
โครงงานเรื่อง กินอย่างไรไม่ฟุ่มเฟือย สามารถเชื่อมโยงเข้าสู่หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงได้ดังนี้
เศรษฐกิจพอเพียง คือ การพัฒนาที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของทางสายกลาง และความไม่ประมาท โดยคำนึงถึงความพอประมาณ ความมีเหตุผล การสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีในตัวตลอดจนใช้ความรู้ความรอบคอบ และคุณธรรม ประกอบการวางแผน การตัดสินใจและการกระทำ ซึ่งสามารถนำมาประยุกต์ใช้กับโครงงาน เรื่อง กินอย่างไรไม่ฟุ่มเฟือย ตามคุณลักษณะสามประการ และเงื่อนไขสองเงื่อนไข หนึ่ง ความพอประมาณ การเลือกกินอาหารที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย โดยไม่ฟุ่มเฟือยเกินไป ไม่กินอาหารที่เกินความจำเป็น หรือใช้จ่ายมากเกินกว่าที่เราจะจัดการได้ สอง การมีเหตุผล ต้องใช้เหตุผลในการเลือกซื้อและรับประทานอาหาร เช่น วางแผนล่วงหน้าเพื่อซื้ออาหารที่เหมาะสมกับราคา สาม การมีภูมิคุ้มกันที่ดี ส่งเสริมให้เราสร้างภูมิคุ้มกันในทางการเงิน โดยรู้จักเก็บออม และหลีกเลี่ยงการใช้เงินไปกับการกินที่เกินความจำเป็น เงื่อนไขความรู้ การใช้ความรู้ในการบริหารจัดการอาหารและทรัพยากรที่มีอย่างคุ้มค่า และการประยุกต์ใช้ความรู้ด้านโภชนาการ เงื่อนไขคุณธรรม การมีความซื่อสัตย์ ความขยันหมั่นเพียร และมีจิตสำนึกในการใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่า
กินอย่างไรไม่ฟุ่มเฟือย
บ๊ายบาย